ในที่สุด
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
ชุดอิทาจิก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมทุกคน ตอนนี้เราก็จะมาละสุ่มนะ แต่ว่ามันมาแบบโคควายโคควายห้าโทเค็นนั่นนะดิ แต่คือแบบนี้มันล็อกแน่ๆใช่ไหมทุกคน เออ แต่ก็ว่าชุดมันสวยเท่ ถ้าแบงค์ล่างคืออย่างชอบอะได้เลยอะทุกคนเออเฮ้ย
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
ไป เราไปสุ่มกันเลย กูก็คิดว่าปีดีหมดก็คืออะกูก็เฮ้ยถามว่าปีดีหมดก็คือลัดมาดูลัดมารู้โอ่งออกเฮ้ยมันไม่ออกอะเฮ้ยครั้งแรกครั้งที่สองไปกันต่อไปกันต่อไปกันต่อเฮ้ยลูกที่สองมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเฮ้ยลูกที่สองมาแล้วลูกที่สองมาแล้วมาอีกหรือเปล่ามาอีกหรือเปล่ามาหรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างงี้อะเฮ้ย
นาย แข็งแกร่ง นาย
ไม่ใช่แล้ว
แข็งแกร่ง
มันล็อกแน่ๆเลยทุกเออเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมามาว่ะมาว่ะอีกหนึ่งอันมาทั้งหมดเป็นสามโทเค็นนะทุกคนนะไปกันต่อไปกันต่อกูก็เอาใจซอยปีอินนู้ว่าปีดีหมดก็คือนั่นฮะเอาใจใจปีอินแลว่าปีดีหมดก็คือเอาเอาละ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 เอ้ยปักปีปักปีดิเนี่ยอ่าเฮ้ยอะไรขนาดนี้โอ้ยอันที่สี่ไม่มาเฮ้ยอันที่สี่มาดิเฮ้ยทำไมทำไมทำไม
นาย
อันที่สี่สมมาปันเฮาล่ะแหนอันที่สี่มาไปแล้วนะอันที่สองเราไม่รอช้าเฮ้ยไม่ใช่พูดผิดอันที่ห้าไม่รอช้ามาแน่ๆโอ้มาแน่เหอะมาเถอะมาเถอะเอ็งมาให้ข้าเถอะมาอืมไปกันต่อเรื่อยๆครับทุกคนไปกันต่อปล่อยยาวๆไปปล่อยยาวๆไปเฮ้ยโอ้โฮดูสิเออเฮ้ยเออมันต้องสุดอื้อฮือเฮ้ยเจ็บจี๊ดโอ้ยเจ็บปวดร้าวเหลือเกิน
แข็งแกร่ง นาย แข็งแกร่ง
โอ้โฮไม่เออเออมาว่ะมาอู้มาแล้วนะทุกคนไปเราไปแลกกันเลยครับว่าจะเท่จะตึงไหม
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
ไปเราไปแลกกันเลยดีกว่านี่มาแล้วมาแล้วอ้าวยังไม่ได้แลกไปแลกอะไรก่อนเออ <laughs> มาเลยโอ้โฮยังดียัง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 แลกข้าวก่อนยัง
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
นี่แหละทุกคน เวลานี้ มาแล้วเป็นจั่งใดโอ้โฮโอ้โฮอื้อฮือเท่โอ้โฮตึงกันโอ้โฮดงตาโอ้โฮดูดิโอ้โฮโอ้โฮตึงโอ้โฮคือแบบโอ้โฮมันจะเท่เลยจำปือนี้โอ้โฮสุดยอดเออสุดยอดจริงๆเท่ๆโอ้โฮตึงอื้อฮือใครอยากได้ไปสุ่มกันเลยทุกคนแบบ
นายตกอยู่ในคาถา
ขอควายห้าโท